วันนี้จะพามากินกาแฟ ที่อเมซอนสาขานี้นะครับทุกคน สวัสดีครับ เอา black coffee หวานน้อย
หวานน้อยเป็น50 25ดีคะ
25ครับ
ขนมเบเกอรี่ทานเพิ่มด้วยไหมคะ
ไม่เอาครับ
รายการ60ค่ะ นับ100นะคะลูกค้ามี Blue Card ไหมคะ ดู Blue Card นะคะ40 บาทค่ะ55
ขนมร้าน แก้วสะสมมีครบเลยนะครับที่นี่ ที่นั่งในร้านนะครับ มีมุมสวยๆแบบนี้ด้วยนะ กาแฟได้แล้วนะครับทุกคน แบบนี้เลย สาขานี้เขาก็จะอยู่ในปั๊มปตท. เลยแยกเปงมาเข้ากรุงเทพนะครับ แต่จะพาไปดูอีกจุดหนึ่งที่ เป็นจุดสวยๆของอเมซอนสาขานี้ นี่เลยครับทุกคน เขาจะมี น้ำตกแบบนี้ ตรงที่นั่งทานกาแฟนะครับ จะได้วิวสวยๆแบบนี้แล้วก็เสียงน้ำตก ทำให้รู้สึกสดชื่นนะครับ เสียงน้ำไหลเนี่ยทำให้เรารู้สึกผ่อนคลาย ก็มีจุดนี่ให้เราถ่ายรูปเช็คอิน ครับ นี่เลย คาเฟ่อเมซอน at เปร็ง ก็คือสาขาเปร็งนั่นเองนะครับ